ต่อด้วยพี่น้องเมนู <laughs> เยอะแยะเลยมื้อนี้ครับ น้ำยาป่าพี่น้อง นี่ครับ น้ำยาป่า เสร็จใหม่ๆ แล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ ห่วยๆ ไอห่วยพี่น้อง มาเด้อครับ อันนี้ทุกท่านครับ พี่น้องเพื่อนฝูงทุกท่านมาเลยครับ กินขนมจีนครับ จีนน้ำยาครับ นี่ครับ ฮ้อนๆ เลยครับ เมนูครับ เรื่องนี้หูหมูป่ะ <laughs> หูหมู มาครับ มา ก่อนที่ไปหน้ามาหลังก็เติมพลังก่อนจักหน่อยครับ เข้ากันครับนี่ครับ ผักกระถินบ้านเฮานี่ กินแก้พี่น้อง นี่ฮอดสะตอ ผักแกล้มครับ ของแซ่บของมัก บ้านใกล้เรือนเคียงเด้อครับ มาครับ มาครับ กินน้ำยาขนมจีนครับ ผักกระถิน ผักเกษตร แกล้มหูหมูพร้อมกับส้มตำ เรียกเหมือนจะส้มตำจังไรก็ออกมาครับ น่ากินพี่น้องเอ้ย นะครับ ยั่วๆ เลยพี่น้อง ผักแกล้ม มาครับมา บ่อยู่บ่ไกลบ่ไกลครับ นครนายก ครับ โอเคครับผม แซ่บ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 พี่น้องมาครับ